ครับผมหัดทำเกษตรยามว่างร่วมกับ YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ FC ครับ คลิปนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆไปทำการนะครับ ดูวิธีการตั้งศูนย์นะครับ มีหลักการยังไงตั้งศูนย์ยังไง นะครับเพื่อนๆนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ เราได้ทำการ พูดถึงว่าโครงสร้างนี้ใช้เหล็กจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็วางงบประมาณนะครับเพื่อนๆแล้วก็ นะครับการที่เราจะทำพ่วงลึกพ่วงสูงได้เท่าไหร่ นะครับ ก็แนะนำไปในคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้นะครับก็มาดูวิธีการตั้งศูนย์นะครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยนะครับ วิธีการตั้งศูนย์ล้อ ตั้งศูนย์พ่วงกับตัวรถนะครับ เชื่อมติดตัวรถเข้ากับตัวพ่วงไม่ใช่ว่านำพ่วงมาเทียบแล้วเชื่อมเข้าเลยนะครับเพื่อนๆมันจะมีวิธีมีเทคนิคอยู่นะครับ อันดับแรกเลย นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ตั้งรถให้ตรงนะครับ ตั้งรถให้ตรง พอเพื่อนๆตั้งรถตรงแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เชื่อมเหล็กบังคับพักเท้าซ้ายขวาไว้นะครับ เพื่อยันกับพื้นไว้ไม่ให้รถล้มไปข้างซ้ายหรือข้างขวานะครับ เพื่อนๆในกรณีที่ เราไม่ได้ใช้รางนะครับ เราไม่ได้ใช้เหล็กตัว C บีบล้อนะครับ เราก็จะใช้หลักการก็คือ ถ้าสมมุติว่าเป็นพักเท้านะครับ เราก็เชื่อมด้านข้างซ้ายขวานี่แหละเหล็กธรรมดาเรานี่แหละตั้งกับพื้นแล้วก็เชื่อมนะครับ เชื่อมบังคับซ้ายขวาไม่ให้รถเอียงไปด้านซ้ายด้านขวานะครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับ ว่ารถตรงไม่ตรงนะครับเพื่อนๆวิธีการนะครับที่เราจะดูว่าเรา เชื่อมรถ เชื่อมยึดพักเท้าแล้วรถจอดตรงหรือไม่ตรงนะครับเพื่อนๆเรามีวิธีการเช็คนะครับด้วย เขาเรียกว่าอะไรล่ะลูกน้ำนะครับเพื่อนๆนะครับ ระดับน้ำนะครับแบบนี้นะครับ เอามาจับเข้ากับตัวล้อลักษณะแบบนี้นะครับ เอามาเข้าจับเข้ากับตัวล้อลักษณะแบบนี้นะครับ หรือ ให้เพื่อนๆนำมาจับเข้ากับสวิงอาร์มลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูเขาเรียกว่าอะไรน้ำเที่ยงนะครับเพื่อนๆมันเอียงไปซ้ายหรือไปขวานะครับ เราก็จัดให้ตรงแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับ เราก็จะได้ตัวรถที่ตั้งฉากกับพื้นนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้น นะครับ หลังจากที่เราล็อกตัวรถติดกับพื้น ตั้งฉาก 180 องศาแล้วนะครับ ก็ให้นำพ่วงมาเทียบนะครับเพื่อนๆ ก็ให้นำพ่วงมาเทียบนะครับ เทียบเข้ากับ ตัวรถนะครับเพื่อนๆเราจะเอาระยะห่างแค่ไหนนะครับ แต่คำแนะนำของผมนะครับเพื่อนๆ คำแนะนำของผม พ่วงควรที่จะอยู่ระนาบเดียวกันกับพักเท้าก็คือสุดพักเท้าตรงไหน นะครับ สุดพักเท้าหน้าตรงไหนก็เอาตรงนั้นแหละนะครับ ก็เอาพ่วงมาชนกันกับพักเท้าเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งการต่อพ่วงนะครับ แนะนำให้ทำพ่วงสูงในระดับพักเท้านะครับ อย่าสูงเกินนั้น นะครับ เพราะว่า ถ้าต่ำกว่านั้นนะครับ เวลาเราไปเจอลูกระนาดไปตามท้องไร่ท้องนานะครับ ไอตัวพ่วงมันจะไปชน เพราะว่าถ้าเราไปตามท้องไร่ท้องนาใช่ไหม รอยล้อรถยนต์สมมุติว่าข้างหน้าเรานะครับเป็นรอยล้อรถยนต์ซ้ายขวานะครับ เนี่ยไอ้ตรงกลางมันจะนูนขึ้นไงรถพ่วงเราจะไปติดตรงนั้นนะครับอย่างน้อย ก็ต้องเอาระดับพักเท้าเป็นหลักนะครับเพื่อนๆนะครับให้สูงระดับพักเท้าถามว่าถ้าเราทำพ่วงสูงกว่าระดับพักเท้ามันมีผลไหมก็คือการโยนตัวนะครับถ้าออกแบบพ่วงมาสูงกว่าพักเท้าการโยนตัวมันจะเยอะ นะครับเหมือนกับรถยนต์ยกสูงนั่นแหละนะครับเพื่อนๆมันก็จะมีปัญหาการโยนตัวการสะบัดบ้าง นะครับเพื่อนๆแต่ก็ติดตั้งเข้าไปได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เราตั้งฉากรถแล้ว เรานำพ่วงมาเทียบสมมุติว่าเอาระดับเดียวกันกับพักเท้านะครับเพื่อนๆ ถ้าเราเอาระดับเดียวกันกับพักเท้านะครับทีนี้ ก็ให้เพื่อนๆเอาไม้นะครับไม้หรือว่าเหล็กยาวๆพาดเลยพาดติดกับล้อรถ พาดติดกับล้อรถแล้วก็ล้อพ่วงนะครับ พาดติดกับล้อรถกับล้อพ่วง นะครับ แล้วก็เอาตลับเมตรวัดเลยนะครับ วัดจาก เหล็กฝั่งด้านหน้ามาหาเหล็กฝั่งที่เราเอามาทาบกันกับล้อข้างนี้นะครับเราจะวัดดูนะครับว่า สิ่งที่เราต้องการก็คือหน้าหุบเข้านิดนึงนะครับหน้าหุบกว่า หน้าหุบเข้านิดนึงหลังบานออกนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับ วิธีการตั้งศูนย์พ่วงก็คือหน้าหุบเหมือนกับรถยนต์นั่นแหละ รถยนต์ล้อหน้าไม่ได้ตั้งตรงนะครับ ล้อขวา เอียงมาซ้ายล้อซ้ายเอียงไปขวานะครับเพื่อนๆก็คือหน้าหุบนั่นเองครับหน้าหุบท้ายบานนิดนึงนะครับแต่จะหุบมากหุบน้อยขึ้นอยู่กับ ขนาดของพ่วงขนาดของตัวพ่วงน้ำหนักของตัวพ่วง นะครับอันนี้ไม่สามารถฟันธงได้นะครับแต่ก็เอาหนึ่ง นิ้วขึ้นไปนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือให้เพื่อนๆเข้าใจว่า เราจอดรถปั๊บใช่ไหมเราจอดรถปั๊บ ตั้งศูนย์รถกับพื้น180องศาเราเอาพ่วงมาเทียบแล้วก็ ยกตัวพ่วงขึ้นให้ลอยนะครับลอยอยู่ในระนาบเดียวกันกับ พักเท้านะครับพอลอยระนาบเดียวกันกับพักเท้าแล้ว นะครับเราก็เอาเหล็กมาทาบนี่แหละเหล็กทาบยาวเลยนะครับทั้งหน้าทั้งตัวรถแล้วก็ตัวพ่วงนะครับเหล็กทาบ แล้วก็เอาตลับเมตรวัดนะครับพยายามปรับให้หน้าหุบเข้าไปนิดนึง นะครับเพื่อนๆนะครับหลังจากนั้น นะครับ หลังจากที่เราปรับหน้าหุบได้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆยังไม่จบนะ ยังไม่จบนะครับเพราะว่าพ่วงกับรถยังไม่ได้เชื่อมเข้าต่อเข้าหากันนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่า เนี่ยเวลาเราใช้งานรถเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นรอยยุบของโช้คถูกต้องไหม เพื่อนๆต้องหมั่นสังเกตนะครับก่อนที่เราจะ ต่อพ่วงเราต้องสังเกตดูว่า เวลาเราขึ้นนั่งบนรถนะครับโช้คหน้ามันยุบไปเท่าไหร่ เพื่อนๆต้องดูตรงนี้ก่อนเวลาเราขึ้นนั่งบนตัวรถน่ะ โช้คหน้ามันยุบลงไปเท่าไหร่นะครับ ถ้าเพื่อนๆมาทำการต่อพ่วงนะครับถ้าเรารู้แล้วว่าสมมุติว่าเราขึ้นนั่งบนตัวรถปั๊บโช้คหน้ายุบไป2นิ้ว เราก็ต้องเชิดหน้าขึ้นไว้ก่อน 2-3 นิ้ว เราต้องเชิดหน้าขึ้นไว้ก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าหน้าอยู่180องศาอย่างนี้สมมุติว่าหน้าอยู่180องศาอย่างนี้เราขึ้นนั่งปั๊บ หน้าจมถูกต้องไหม หน้าจมนะครับ ถ้าหน้าจมแล้วเวลาเราขับไปแล้วเบรกล่ะมันก็จะจมลงไปอีกถูกต้องไหม นะครับดังนั้นต้องให้เชิดหน้าไว้นิดนึงเวลาคนขึ้นมานั่งมันอาจจะ เวลาคนขึ้นมานั่งนะครับ อาจจะอยู่180องศาหรือว่าเชิดเผื่อไว้เวลาใส่ของแล้วให้หน้าพ่วงอยู่180องศานะครับเวลามีน้ำหนักกดให้หน้าพ่วงอยู่180องศาเราก็ต้องเชิดหน้าเผื่อไว้นะครับถูกต้องไหม นะครับทีนี้ จากการที่เราเชิดหน้าไว้แล้วใช่ไหม มันจะมีปัญหาอยู่จุดจุดหนึ่งของตัวพ่วงนะครับก็คือจุดนี้ นะครับจุดนี้เลย หน้าพ่วงด้านซ้ายนะครับหน้าพ่วงด้านซ้ายควรที่จะเชิดขึ้นให้สูง สูงกว่าจุดอื่นสูงกว่าตำแหน่งอื่นของตัวพ่วงนะครับมุมซ้ายมุมเดียวมุมซ้ายมุมเดียวต้องเชิดสูงไว้ก่อนเพราะว่าหนึ่ง ไม่มีจุดมารับน้ำหนักของด้านหน้าพ่วงถูกต้องไหมเพราะว่าโช้ครับน้ำหนักอยู่ตรงโน้น นะครับไม่มีจุดรับน้ำหนักหน้าพ่วงเวลาเพื่อนๆเข้าโค้งเวลาเพื่อนๆเบรก หน้าซ้ายจะต่ำกว่าเพื่อนที่สุดดังนั้นให้เชิดหน้าซ้ายสูงไว้ก่อน นะครับอันนี้ก็คือเทคนิคนะครับเพื่อนๆแล้ว ทีนี้ในการที่เราเชิดหน้าขึ้นถูกต้องไหม มุมนี้จะมีผลต่อมุมโน้นนะครับมุมซ้าย หน้าซ้ายพ่วงจะมีผลต่อหลังขวาพ่วงนะครับมันมีผลยังไง นะครับเรามาดูตรงนี้ นะครับ เนี่ยการที่เราเชิดมุมหน้าซ้ายขึ้นมาเราก็ต้องมาดูตรงนี้ด้วยนะครับว่าไอ้เพลาล้อเนี่ยมันสามารถถอดได้ไหม นะครับมันสามารถถอดได้ไหมถ้าถอดไม่ได้นะครับเราจะยกพ่วงขึ้นให้สูงกว่าเดิมให้สูงกว่าเพลาสักนิดนึงก็ได้นะครับเพื่อนๆหรือ จะกดนะครับ โหลดท้ายลงนะครับให้ต่ำกว่าเพลาเพื่อที่จะให้เราสามารถถอดเพลา สอดเพลาไปข้างในได้เวลาเราที่จะ ถอดเปลี่ยนยางเปลี่ยนโซ่สเตอร์เปลี่ยนผ้าเบรกหรือว่าซ่อมในชุดล้อหลังก็ต้องออกแบบให้สามารถถอดเพลาล้อได้ นะครับเพื่อนๆนะครับต่อมานะครับเราก็พยายามหาจุดยึด นะครับอาจจะยึดแบบนั้นก็ได้นะครับเพื่อนๆยึดเข้าไปกับตัวรถ ยึดกับพักเท้าหรือว่ายึดกับน็อต น็อตแกนเพลาสวิงอาร์มนะครับเพื่อนๆน็อตแกนเพลาสวิงอาร์มก็ได้แล้วก็ช่วงท้ายนะครับช่วงท้ายอย่าว่าไม่สำคัญนะครับเพื่อนๆรถบางคัน กันตกเป็นอลูมิเนียมท่านไปเจาะใส่กันตก เวลาน้ำหนักกดกันตกหักก็มีรถบางรุ่นกันตกเป็นพลาสติกนะครับ มันรับน้ำหนักไม่ได้ต้องหาจุดรับน้ำหนักดีๆนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับก็มีผลเกี่ยวกับการสะบัดของตัวรถเพราะว่าท้ายมันโยนซ้ายขวาซ้ายขวานะครับเพื่อนๆก็ให้เย็บจุดยึดเข้าดีๆแล้วกันนะครับการเย็บจุดยึด นะครับการเย็บจุดยึดผมแนะนำให้เย็บแบบนี้ นะครับจุดยึดตรงด้านหน้านะครับแนะนำให้ทำแบบนี้ เพราะว่าบางคนเอาเป็นแป๊บกลมมาเพื่อนๆจะนึกออกแป๊บกลมมาแล้วก็เชื่อมน็อตตัวเมียติดกับแป๊บกลมแล้วก็เอาตัวผู้ขันเข้าไป อันนั้นแหละนะครับน็อตคลายครับน็อตคลาย นะครับเพื่อนๆน็อตจะคลาย นะครับ ถ้าเรามาใช้แบบนี้เราสามารถล็อกน็อตได้2ตัวนะครับโอกาสน็อตคลายมันจะไม่มีเลย นะครับเพราะว่าจุดนี้มันจะเจอแรงเบี่ยงเจอน้ำหนักกดมันจะสั่นสะเทือนอยู่ตรงนี้มากที่สุดนะครับน็อตตรงนี้มันมักจะคลายนะครับควรที่จะออกแบบ เชื่อมให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะได้มองเห็นด้วยนะครับว่าน็อตคลายไม่คลายนะครับผมเห็นรถบางคันไปเชื่อมนวลอยู่ใต้โครงนนนะครับ จุดยึดน่ะเราจะมองไม่เห็นเลยนะครับว่าน็อตมันคลายไหม ต้องแนะนำให้ออกแบบแบบนี้นะครับ ในการวางจุดยึดนะครับเราจะได้สอดน็อตแล้วก็ขันบีบนะครับแล้วก็เอาน็อตตัวเมียมาล็อกอีกรอบหนึ่งกันคลาย นะครับเพื่อนๆนะครับ ต่อมานะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราต่อตัวพ่วงเข้ากับตัวรถเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับหลังจากที่เราต่อตัวพ่วงเข้ากับตัวรถเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยทีนี้มันจะมี อีกจุดหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆพลาดไปก็คือ ส่วนมากเวลาท่านไปซื้อพ่วงหรือต่อพ่วงมาท่านจะต่อเสร็จสรรพแบบนี้เลยนะครับจริงๆแล้วอย่าทำนะครับให้ต่อโครง พ่วงเข้ากับตัวรถก่อนค่อยมาทำการวางตำแหน่งโช้ค นะครับ การวางตำแหน่งโช้คนะครับเพื่อนๆการวางตำแหน่งโช้ค นะครับ เราจะวาง ผมให้เพื่อนๆลองไม่ต้องลอง จินตนาการหรอก พื้นถนนที่เป็นพื้นถนนของ ลาดยางมันจะโค้งเป็นหลังเต่าถูกต้องไหมรถอยู่ขวารถสูงกว่า ตัวพ่วงอยู่ซ้าย ซ้ายต่ำกว่าน้ำหนักกดมาซ้ายล้อซ้ายช้ากว่ารถดึงซ้าย ดังนั้นวิธีการแก้รถดึงซ้ายก็คือการยกตัวพ่วงขึ้นไป นะครับยกตัวพ่วงขึ้นไปให้สูงกว่าตัวรถนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับการที่เราไม่อยากให้รถมันดึงซ้ายเราก็ต้องยกโช้ค นะครับเพื่อนๆนะครับเราก็ต้องหาวิธีเชื่อมเพื่อที่จะ ดันสวิงอาร์มลงไปข้างล่างแล้วตัวโช้คตัวพ่วงมันจะยกขึ้นนะครับเพื่อ ถ่ายเทน้ำหนักไปลงที่ตัวรถนะครับเพื่อนๆอย่าให้น้ำหนักกดตัวรถมาก นะครับเพื่อนๆนะครับ แนวทางก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ผมก็ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับว่า กลางพ่วงเห็นไหม กลางพ่วงกลางรถ อาจจะเยื้องหน้าเยื้องหลังนิดนึงนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือเทคนิค นะครับในการปรับตั้งพ่วงนะครับเพื่อนๆก็ นะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ตั้งรถให้ตรงนะครับใช้ระดับน้ำจับที่ล้อหรือสวิงอาร์ม นะครับนำพ่วงมาเทียบรอยไว้ก่อน เชิดหน้าพ่วงนิดนึง นะครับเชิดหน้าพ่วงไว้ก่อน แล้วก็หลังจากเชิดได้ที่แล้วมาเชิดมุมซ้ายของตัวพ่วงขึ้น นะครับ การเชิดมุมซ้ายก็ต้องดูด้วยว่าถอดเพลาล้อได้ไหม นะครับ ในช่วงที่เราจัดตำแหน่งนี้ก็อย่าลืมกลางพ่วงกลางให้ตรงกันจะเป็นดีที่สุดเลย นะครับทีนี้ หลังจากที่เราได้ตำแหน่งนี้ก็เชื่อมเข้าไปกับตัวรถ นะครับ หลังจากที่เราเชื่อมเข้าไปกับตัวรถแล้วนะครับเราค่อยมาหา ตำแหน่งของโช้คหลังนะครับเราจะเอา เราต้องการให้โช้คฝั่งซ้ายนะครับ สูงหรือว่าตัวพ่วงนะครับตัวพ่วงนี่แหละสูงขึ้นไปเพราะว่าพื้นถนน ลาดยางมันจะเป็นหลังเต่านะครับ พอเป็นหลังเต่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับก็คือรถมันจะดึงซ้าย เราจำเป็นต้องเทน้ำหนักไปฝั่งตัวรถนะครับเพื่อนๆก็โดยการที่เรายกโช้คขึ้นนั่นแหละนะครับรถมันถึงจะไม่ดึงซ้ายนะครับเพื่อนๆนะครับถ้ายกมากๆนะครับรถก็จะมีอาการ ดึงขวาละทีนี้นะครับเพื่อนๆเราก็ต้องวางให้ พอดับพอดีนะครับก็คือ ว่าง่ายๆว่าถ้ารถมันกินขวานิดนึงมันก็ไม่เป็นไรถ้ามีน้ำหนักกดปั๊บมันจะวิ่งตรงนะครับแต่ถ้าวิ่งรถเปล่ามันก็จะดึงไปขวานิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นเราก็ต้องออกแบบเผื่อรูโช้คเผื่อรูขันน็อตโช้คเพื่อให้เราปรับยกขึ้นแล้วก็ต่ำลงได้นะครับในกรณีวิ่งรถเปล่าวิ่งรถหนักหรือว่า จะล็อกสเปคตายเลยนะครับเพื่อนๆก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับเอานะครับคลิปนี้ ก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้คลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะครับว่า มีอะไรบ้างที่เพื่อนๆ FC ถามเข้ามานะครับว่า ล้อพ่วงควรตรงกันกับล้อรถไหม นะครับแล้วทำไมมีอาการกินยางอะไรประมาณนี้รถแฮนด์สั่น รอบต้นรถแฮนด์สั่นรอบสูง นะครับจะแก้ไขอย่างไรเกิดจากอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันทีละคลิปทีละคลิปนะครับเพื่อนๆ เอาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ